โหหิวโหหิวโหหิวหาขบวนพระป่ามาจากแดนไกล พระป่า
ด้วยรักและศรัทธาโรงเรียนบ้านหัวสะพานครบรอบ 65 ปีศิษย์เก่าฟ้าขาวคืนสู่เหย้าคณะกรรมการสถานศึกษาผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นตำบลช่อผกาอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ขอเชิญศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันผู้ปกครองและผู้มีจิตศรัทธาในชุมชนร่วมงาน 65 ปีคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าลูกฟ้าขาวเราหัวสะพาน และร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาสร้างโดมอเนกประสงค์สำหรับให้นักเรียนใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาแก่บุตรหลานและเยาวชนของชาติสืบไป กำหนดการวันศุกร์ที่ 30 เมษายน 2564 ตรงกับวันแรม4 ค่ำเดือน 6 9 นาฬิกาเป็นต้นไปรวมกองพระป่าสายต่างๆณโรงเรียนบ้านหัวสะพาน 13 นาฬิกากิจกรรมแข่งขันกีฬาศิษย์เก่าออสตาฟ้าขาวสัมพันธ์ 17 นาฬิกา 30 นาทีกิจกรรมพบปะสังสรรค์โต๊ะจีนลูกฟ้าขาวคืนสู่เหย้าชมดนตรีและร่วมกิจกรรมตลอดทั้งงาน วันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคม 2564 เวลา 7 นาฬิกาแห่กองพระป่า 8 นาฬิกาพระสงฆ์ 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรฉลองวันเกิดครบรอบ 65 ปีโรงเรียนบ้านหัวสะพาน 10 นาฬิกา 30 นาทีพิธีทอดพระป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา 12 นาฬิกาเชิญร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน สนใจจองโต๊ะจีนและสั่งเสื้อคืนสู่เหย้าลูกฟ้าขาวเราหัวสะพานได้ที่ 093-434-1769 หรือเพจ Facebook โรงเรียนบ้านหัวสะพาน ได้ตลอดเวลา
พัฒนาเอากลองยาวสามชาโหนำหน้าขบวน โอ้ย สนุกสนุก